ดูด้วยนะตรงระยะขอบเว้นเข้าไปสักเท่าไหร่ถึงจะโอเคเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว อย่าให้มันเข้ามาเยอะเกินเพราะว่าเราจะต้องเว้นที่เอาไว้สำหรับใส่อาหารของเรา นะคะ ของใครที่ ของใครที่เสร็จแล้วโอเคแล้วดูด้วยนะคะเวลาที่เราจัดจานความสะอาดต้องมีนะคะ ดูให้สะอาด ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีน้ำหรือว่ามันมีเศษที่เรา แกะสลักเนี่ยเราก็ควรที่จะเช็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้มันจะหนาไปเกิน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเรา แต่ว่ามันจะหนาไปเกิน หนาเกินมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ของใครที่เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อใส่ลงในจานแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เรียบร้อย ใส่ลงในอัลบั้มในไลน์นะคะของตัวเอง เอาไหมใช่ไหมเอาไหม ของใครเสร็จแล้วเคลียร์วางให้เป็นแถวเลยนะ อ่ะดู ให้ดูชิ้นงาน